ดี
เจดีจ้ะเจดีนะ นิยมไม่ได้แล้วนะหนึ่งร้อยไม่ได้จ้ะนิยมต้องไปสองสามร้อยแล้วจ้ะ
อ๋อนี่พิมพ์เจดี
จ้า จ้า
แล้วก็พิมพ์คะแนน
อ่าพิมพ์คะแนนจ้ะแล้วก็มีนี่หยดน้ำถามไปด้วยนะชอบดูนะหยดน้ำเนื้อนวโลหะนะขึ้นสนิมเขียวนะเนี่ยขาวๆเนี่ยขึ้นสนิมเขียวนะคุณโยม
ครับ
องค์ที่ไม่ขึ้นก็มีอยู่มั้ง
อืม
แต่ว่าก็ ส่วนมากจะขึ้นเพราะพระเก่าโอ้เห็นไหมดีอย่างนี้แหละโลหะตกไม่แตกไม่หักแต่ถ้าพระเนื้อผงเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วหักครึ่งไปแล้วนี่แหละเขาเรียกพระล่วงนะ
ครับ อ๋อครับ
นี่
พระทำร่วงใช่ไหม
เห็นไหมพระทำล่วงไง พระล่วงไงคุณโยมไม่รู้จักอ่ะ
เกตบัวตูมไม่มีแล้วไหมเนี่ยก็จะ
โอ้เรียบร้อยเห็นไหม
เรียบร้อยหมดแล้ว
วันก่อนวันที่หนึ่งวันที่สามเอ็ดยังพากันเกตบัวตูมเกตบัวตูมเห็นไหมตอนนี้เป็นไงล่ะ
ครับ หมดแล้ว
แป๊บเดียวจังหวะเดียวแค่สองวันเกลี้ยง
อืม
คิดดูนะโยมนะพลาดแล้วพลาดเลยอาจารย์นาบอกกันเลยเขาก็เตือนกันด้วย คนเราจะมีโอกาสมาวัดระฆังสักกี่ครั้งกันเจียวแล้วจะมาได้ของดีๆอย่างนี้สักกี่ครั้งกันเจียวแล้วเปิดโอกาสแบบนี้สักกี่ครั้งกันเจียวที่บอกบางคนไม่เข้าใจบางคนไม่เข้าใจ แต่พอมีโอกาสแล้วไม่คว้าไว้พอวันหลังนะโยมจะมาเกตประตูเรียบร้อยแล้ว อันตราทานหายไปแล้ว
ครับผม นี่ก็เป็นสิบสองนิ้ว สิบสองนิ้วทองด้านสองหมื่นนะครับนี่ รูปเหมือนสมเด็จโตนะอันนี้ก็จะเป็นเก้านิ้วนะครับเก้านิ้วหมื่นห้า หมื่นห้านะครับทองด้านเหมือนกันโอ้สวยๆเลย นะครับ นี่นะหนูตั้งไว้ที่บ้านนะทุกคนอันนี้เก้านิ้วนะครับลมดำนะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มาอัปเดต ที่ตู้วัดนะกันหน่อยนะครับที่อยู่ตรงหลังระฆังองค์ใหญ่ตรงนี้นะครับทุกคนนะนี่ก็จะมีเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดก็จะมีพิมพ์คะแนนเนี่ยพิมพ์คะแนน นะครับสี่ร้อยนะจำนวนการจัดสร้างก็ตามป้ายเลยนะครับแล้วก็มีเนื้อสำริดปกโพ นะครับ ฐานแซมนี่นะครับฐานแซมบัวตูมนะครับ แล้วก็สำริดนี่อันนี้เป็น เจ ดี นะครับแล้วก็เป็นพิมพ์นิยมอันนี้ ราคาจะแตกต่างกันนะครับที่ทรงนิยมเนี่ยพันสองนะส่วนพิมพ์อื่นๆนี่ก็พันเดียวนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนี่ ก็พิมพ์คะแนนเนี่ยห้าร้อยนะครับ ส่วนพิมพ์อื่นๆเนี่ย พิมพ์อื่นๆยกเว้นพิมพ์นิยมนะยกเว้นพิมพ์นิยม พิมพ์นิยมนี่พันห้านะครับเนื้อนวะนะส่วนพิมพ์อื่นๆนี่พันสอง นะครับก็จะมีปกโพฐานแซม บัวตูมนะครับนะเกตบัวตูมแล้วก็เจดีนะครับ พิมพ์นิยมนี่หมดเหรอครับอาจารย์ อ๋อไม่ได้เบิกออกมาใช่ไหมยังมีอยู่นะครับแล้วก็เป็นพิมพ์คะแนนนะพิมพ์คะแนน ชุดห้าองค์ก็จะครบทุกพิมพ์เลยนะองค์เล็กๆนะครับแล้วก็จะมีพระผง พระผงนี่ก็เป็นปกโพสร้างหนึ่งแสนองค์นะสองร้อย ฐานแซมสร้างหนึ่งแสนองค์สองร้อยเนี่ยกองเขียวเกศบัวตูมสีน้ำเงินนะสร้างหนึ่งแสนองค์สองร้อย เจดีนะพิมพ์เจดีสร้างหนึ่งแสนองค์สองร้อย แล้วก็พิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยมสร้างสองแสน สามร้อยนะครับ อันนี้เป็นชุดทองคำนะครับชุดทองคำ เม็ดแตงนะเม็ดแตงมีทองเงินทองแดงนะครับหมื่นเจ็ด นะหมื่นเจ็ดแล้วก็เป็นพิมพ์คะแนนเนื้อโลหะนะครับทองเงิน ทองแดงหมื่นเจ็ดกล่องเป็นแบบนี้ แล้วก็ขนาดหนึ่งนิ้วนี่หนึ่งนิ้วนี้หมดนะครับ มีเหรอเท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อยใช่ไหม หนึ่งนิ้วนะครับนี่หนึ่งนิ้วนะแล้วก็หนึ่งจุดห้านิ้วหกร้อย นะครับมีเลขโค้ดตอกทุกองค์ แล้วก็สามนิ้วสองพันห้าทองด้าน แล้วก็รมดำสามนิ้วสองพันห้านะด้านในก็เป็น ห้านิ้วนะครับห้าพันทองด้านกับ รมดำเอ่อทองด้านกับรมดำนะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญทองแดง สองจุดสี่ เซนสร้าง หนึ่งหมื่น นะสามร้อยนะครับสร้าง หนึ่งหมื่น องค์ อันนี้ก็จะเป็นแนวนวะนะสร้าง สามพัน องค์นะราคา หนึ่งพัน บาท อันนี้ สองจุดสี่ เซนเนื้อเงินนะครับ สร้าง หนึ่งพัน องค์ สาม สามพัน บาท อันนี้ห้าร้อยนะฮะ ขนาดสี่เซน สร้าง ห้าพัน องค์ห้าร้อยบาท ครับแล้วก็สี่เซนเนื้อนวะนะครับสร้าง สองพัน องค์นะครับ สองพัน บาท แล้วก็อันนี้ขนาดใหญ่เลยเนื้อเงินสี่เซน สร้าง หนึ่งพัน องค์นะ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญใหญ่เจ็ดเซนนะครับ เนื้อทองแดงสร้าง สองพัน องค์ นะครับ สองพัน บาท อันนี้ก็โหองค์ใหญ่เลย สิบสองนิ้วนะครับรมดำนะแล้วก็มีพระประธานยิ้มรับฟ้าขนาดห้านิ้วนะ ปิดทอง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นี่แล้วก็ห้านิ้วรมดำ แปดพัน สามนิ้วปิดทอง สี่พันห้า แล้วก็สามนิ้วรมดำ สามพันห้า ก็เป็นบรรยากาศตู้วัดนะสำหรับ รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีอยู่หลังครังหลังระฆังองค์ใหญ่นะทุกคน นะ วันนี้ก็ได้เช่า นี่เลย พิมพ์คะแนนนะมาหนึ่งชุด นะพิมพ์คะแนนหนึ่งชุด นะครับ ไปเดี๋ยวไป ด้านในกันก่อนนะครับก็มี เอฟ ซี นะบอกว่าอยากร่วมทำบุญด้วยนะครับผมนะ นะครับหนึ่งร้อยบาทได้ สมเด็จปี ปีสามเจ็ดนะครับผมรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับ นะครับ ก็ เลาะไปทัวร์ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้นะครับทุกคนนะ ครับ นี่เราไปดูด้านในกันเลยนะ ว่ายังเหลือพิมพ์ไหนเนื้อไหนกันบ้าง นี่นะ โอ้ ก็ยังมีคนมาทำบุญกันอยู่นะวันนี้วันที่สี่ นะครับ บรรยากาศปิดทอง เติมน้ำมันตะเกียงได้นะครับตรงนี้นะ นี่เลย ด้านในก็นี่ก็เป็นพระประธานยิ้มนกฟ้านะครับ ด้านในวิหารนะครับนี่จุดบูชาวัตถุมงคลนะของทางวัด ระฆังนะครับอยู่ด้านในตัว ข้างๆโบสถ์เก่านะครับ
แลกได้รับแลก โยมจะเอาอะไรเพิ่มไหมหยิบได้เลยจ้ะ เอาเป็นชุดง่ายดีแต่ว่าเป็นชุดเป็นชุดง่ายดี
พิมพ์รูปเหมือน
จ้ามีรูปเหมือนนะนี่เจดีจากคุณโยอ่ะเปิดดูนะถ่ายนะ
นี่พิมพ์เจดี
เจดีจ้ะเจดีนะ นิยมไม่ได้แล้วนะหนึ่งร้อยไม่ได้จ้ะนิยมต้องไปสองสามร้อยแล้วจ้ะ
อ๋อนี่พิมพ์เจดี
จ้า จ้า
แล้วก็พิมพ์คะแนน
จ้าพิมพ์คะแนนจ้ะแล้วก็มีนี่หยดน้ำถ่ายไปด้วยนะชอบดูนะหยดน้ำเนื้อนวโลหะนะขึ้นสนิมเขียวนะเนี่ยขาวๆเนี่ยขึ้นสนิมเขียวจากคุณโยม
ครับ
องค์ที่ไม่ขึ้นก็มีอยู่มั้ง
อืม
แต่ว่าก็ ส่วนมากจะขึ้นเพราะพระเก่าโอ้เห็นไหมดีอย่างนี้แหละโลหะตกไม่แตกไม่หักแต่ถ้าพระเนื้อผงเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วหักครึ่งไปแล้วนี่แหละเขาเรียกพระล่วงนะ
ครับ อ๋อครับ
นี่
พระทำร่วงใช่ไหม
เห็นไหมพระทำล่วงไง พระล่วงไงคุณโยมไม่รู้จักอ่ะ
เกตบัวตูมไม่มีแล้วไหมพระอาจารย์
โอ้เรียบร้อยเห็นไหม
เรียบร้อยหมดแล้ว
วันก่อนวันที่หนึ่งวันที่สามเอ็ดยังพากันเกตวัวตุ้มเกตวัวตุ้มเห็นไหมตอนนี้เป็นไงล่ะ
ครับ หมดแล้ว
แป๊บเดียวจังหวะเดียวแค่สองวันเกลี้ยง
อืม
คิดดูนะโยมนะ พลาดแล้วพลาดเลยอาจารย์นาบอกกันเลยให้เขาเตือนกันด้วย คนเราจะมีโอกาสมาวัดระฆังสักกี่ครั้งกันเจียวและจะมาได้ของดีๆอย่างนี้สักกี่ครั้งกันเจียวแล้วเปิดโอกาสแบบนี้สักกี่ครั้งกันเจียวที่บอกบางคนไม่เข้าใจบางคนไม่เข้าใจ แต่พอมีโอกาสแล้วไม่คว้าไว้พอวันหลังนะโยมจะมาเกตวัวตุ้มเรียบร้อยแล้ว อันตราทานหายไปแล้ว
ครับผม ก็ได้มาแล้วนะครับเหรียญ เช่ามาเรียบร้อยแล้วร่วมทำบุญกันนะครับ นี่นะ นี่ครับก็ร่วมทำบุญกันเนาะ ทั่ววัดเลย สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี นะครับ
สองปี มีเท่านี้นะครับ เหลือสามพิมพ์สุดท้ายแล้วคุณโยม ก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยมเขาก็เอาไปหมดแล้ว มาจะมาปีที่แล้วมีอยู่พิมพ์ใหญ่
นี่นะครับเรียบร้อย
เหลือเท่านี้แหละครับ
ก็มาร่วมทำบุญกันได้นะครับทุกคนนะ ครับสำหรับวัดระฆังโฆสิตารามนะทำบุญหนึ่งร้อยบาทได้ พระสมเด็จปี สามเจ็ดนะครับอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะไปได้บูชานะครับผมนี่ นะครับผมก็มาเช่าให้ เอฟ ซี นะร่วมที่ร่วมทำบุญนะครับผมก็นี่ได้มาแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็ได้มาเพิ่มนะครับผมนะครึ่งหลังด้วยกันนะครับผมก็ มี เอฟ ซี นะครับฝากร่วมทำบุญเพิ่มเติมมานะครับผมก็ได้มาเกือบ เกินเกินครึ่งลังอยู่นะครับผมก็ พิมพ์ที่เหลือนะตอนนี้ก็จะเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับผมพิมพ์ เจ ดี แล้วก็พิมพ์คะแนนแล้วก็พิมพ์รูปเหมือนนะครับที่เหลือนะตอนนี้นะครับผมนะส่วนพิมพ์ เกศบัวตูมเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับนะ ไม่เหลือแล้วก็มีรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะมาเพิ่มด้วยนี่นะ นี่นะครับปกโพนะเนี่ยสวยๆเลยนะครับ อืมนะมีมาเพิ่ม แล้วก็จะมีนี่ เป็น พิมพ์คะแนนนะครับผมนี่ที่ได้มาเพิ่มนะครับผมก็ เอฟ ซี ก็ ฝากให้เช่าบูชามานะครับผมนี่นี่นะครับนี่ระฆังซ้อนด้วยนะครับผมทุกคนนะนี่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะครับ โอ้ฟุกจริงๆนะสำหรับ วันนี้นะครับผมนี่มีทั้งหมดห้าพิมพ์ด้วยกันนะนะนะครับ ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับผมเกศบัวตูมนะ นะครับฐานแซมนะครับปกโพนะครับผม นะครับผมแล้วก็พิมพ์ เจ ดี นะมีทั้งหมดห้าพิมพ์ด้วยกันนะสำหรับรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะครับผมสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะนี่เป็นพิมพ์คะแนนนะครับผมนะ นี่มาดูรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีที่วัดนะเปิดให้เช่าบูชานะครับที่ ข้าง โบสถ์นะ ข้างโบสถ์เก่าเลยนะครับนี่ก็เป็นพิมพ์รูปเหมือนนะครับทุกคนนะ นี่เป็นพิมพ์รูปเหมือนแล้วก็อันนี้ก็เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ นี่นะพิมพ์คะแนนนี่ นี่นะครับพิมพ์คะแนนนะสวยๆเลยนะครับผม นี่ นี่เป็นร้อยห้าสิบเอ็ดปีนะพิมพ์ ปกโพนะครับนะแล้วก็เป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับผมที่ได้มานะ นี่นะครับนี่มวลสารนะครับเก่าๆเลยนะครับนะ เก่าๆเลยดูจากสภาพแล้วก็เก่าเลยนะครับนะไม่มีทำเพิ่มแน่นอนนะทุกคนนะนะครับ นี่สำหรับพิมพ์ เจ ดี นะใครที่จะไปเช่าหาที่วัดก็เรียนเชิญเลยนะครับผมก็ถึงวันที่สิบนี้นะถ้าหมดก่อนก็อาจจะเร็วกว่านั้นนะครับผมนะนะครับนี่ เป็นพิมพ์ดูเม็ดมวลสารนะสีดำๆนี่นะ นี่นะครับนี่นะ ก็เช่ามากัน เอฟ ซี ฝากเช่ามาก็นะ นะครับก็ ร่วมทำบุญกับวัดนะครับผม นะครับก็ ใครที่เช่าก็นะรู้ๆกันอยู่นะครับผมว่า ผมเปิดไม่แรงเลยนะ นะครับ นี่นะ มวลสารแน่นๆเลยนะครับพระเก่าปีลึกอายุสามสิบปีนะครับ นี่นะโอ้โหนะครับนี่ดูทุกคน นี่นะมวลสารแน่นๆนะครับนี่ นะครับก็ไปรับที่วัดมานะครับต้นต้นคลิปก็ รีวิวให้ชมแล้วนะครับผมนะว่าไปรับที่วัดมานะครับผมแล้วก็เอามารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผมนี่เลยนะ นี่เดี๋ยวจัดส่งนะครับผมนะ ถึงบ้านนะครับผมไม่ต้องห่วงนะ นี่ก็อันนี้ก็เป็นพิมพ์ รูปเหมือนนะครับนี่ นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นใบโพนะทุกคน นี่มีใบโพด้วย นะครับ นี่ใบโพสวยๆนะครับทุกคนนะได้มาทั้งหมดสามกล่องด้วยกันนะครับวันนี้ก็ไปช่วงบ่ายก็หมดนะครับหมดพอดีนะ ยังดีได้มาให้ เอฟ ซี สามกล่องนะครับ นะสั่งสามกล่องพอดีเลยเนี่ยห้าร้อยนะครับเนี่ย สวยๆนะครับทุกคนนี่ ใต้ฐานก็เป็น สองห้าสามหกนะครับนะนี่ นะครับให้ดูตำหนิกันก่อนนี่ด้านหลังเป็นรูประฆังนะ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ พรหมรังสีนะนี่ด้านหลัง นี่นะครับนี่เลย อืมสวยงามนะ นะอันนี้ทำบุญห้าร้อยบาทนะครับ นะครับร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับทุกคนนะ นะครับ นี่นะโอ้โหใบโพสวยๆ วันนี้ก็พาไปดู ร้อยห้าสิบเอ็ดปีกันด้วยนะครับทุกคนนะ นะครับก็ถือโอกาสได้อัปเดตนะวัตถุมงคลของทางวัดด้วยนะครับ นะครับรุ่นร้อยห้าสิบเอ็ดปีแล้วก็รุ่นร้อยยี่สิบสองปีที่อยู่ข้างๆตัวโบสถ์นะเนี่ย อือหือนะทุกคนนะ สวยๆเลยอันนี้อาจจะดูขาวหน่อยนะเพราะผมเปิดแฟลชนะครับทุกคนนะ อาจจะดูขาวหน่อยนะนี่ มวลสารนะ อัดแน่นไปด้วยมวลสารนะครับทุกคนนะ นี่นะครับก็ เลือกมาเอาใจ เอฟ ซี นะครับทุกคนนะ นี่ นี่เปิดไปแล้ว นะครับก็เดี๋ยว จะส่งถึงที่บ้านนี่นะครับทุกคนโอ้โห นี่นะนะ ก็ ลองนี่ด้านหลัง เก่าๆเลยนะครับทุกคนนะนี่ไม่ต้องห่วงออกจากวัดโดยตรงนะครับผม นะครับผมวิ่งไปเอาที่วัดนะครับทุกคนนะไม่ ไม่ได้มีไว้นะครับไม่ได้เอาจากที่ไหนนะครับก็ทุกครั้งที่จะเช่าหาบูชาก็รีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับว่าไปเช่าที่วัดมาจริงๆแล้วก็เอามาให้ เอฟ ซี ได้บูชานะครับผมไม่มี นะครับ เอามาจากที่อื่นนะครับของเลาะไปทัวร์นี่ก็คือไปเอาที่วัดอย่างเดียวนะครับทุกคนนะนี่ นะครับโดยตรงจากวัดเลยนะครับ นี่ นะครับขับรถ สิบห้านาทีก็ถึงนะสำหรับวัดระฆังนะครับผม นะ ไปแทบทุกอาทิตย์นะครับผมนี่ นี่สวยๆเลยนะครับนี่เอามาให้ดูกันนะครับ นะครับในกล่องนี้นะ นะก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่ปีใหม่นี้นะครับได้ทำบุญนะกับวัดระฆังนะครับ นะครับ นี่นะ อืม สวยๆนะครับ นี่มวลสารนะ เอาแบบแบบมวลสารแบบเน้นๆแน่นๆนะครับคนที่ได้พระไปแล้วก็โอ้โหขอบคุณ เอฟ ซี มากที่นะบอกว่าพระสวยมากนะครับผมได้มาแล้วแบบชื่นชอบต้องสั่งอีกรอบหนึ่งนะนะครับต้องขอสั่งอีกรอบหนึ่งนะนะก็มีหลายท่านด้วยกันนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมนะ ก็ มีโอกาส ครั้งใดนะครับนะก็ จะแจ้งให้ เอฟ ซี นะผ่านช่องทาง YouTube นะครับผมนะ เผื่อมีวัตถุมงคลอะไรที่น่าสนใจพาไปเที่ยววัดไหนพาไปเที่ยว นะครับผมสถานที่สำคัญต่างๆนะครับผมก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีนะครับค่าเดินทางนะครับผมในการ ไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมนะ นะครับสวัสดีครับ